คาแรคเตอร์ในหนังแอนิเมชัน Final Fantasy ภาค 15 จะแลดูราวมีชีวิต ต้องผ่านขั้นตอนซับซ้อนอย่างการ animate ตัวละครให้เคลื่อนไหว รวมถึงรายละเอียดที่พลิ้วไหวของเสื้อผ้าและทรงผม ทำให้ภาพที่ออกมาดูราวเหมือนคนจริงๆ นี่คือผลงานฝีมือชาวไทยจาก The Monk Studio ที่ค่ายเกมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น Square Enix วางใจให้สร้างภาพยนตร์จากเกมดังของตัวเอง ความสำเร็จจากแอนิเมชันขนาดสั้นเรื่องนาย ซึ่งโดดเด่นด้วยลายเส้นแบบไทย และเนื้อเรื่องเข้มข้นที่ดัดแปลงมาจากหนังสือ Nine Lives ของทรง ชนะใจกรรมการจน 13 สถาบัน รวมถึงแอนิเมชันที่ คว้าชัยบนเวทีประกวด 18 แห่งทั่วโลก ทำให้ชื่อของสตูดิโอไทยเป็นที่ยอมรับในต่างประเทศ
คนไทยก็เก่งๆเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าโอกาสที่จะได้ทำหนังแอนิเมชันสร้างเสร็จขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งมันอาจจะ
จริงๆมันต้องใช้แรงแล้วก็ใช้คนใช้ทุน
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันแล้วก็เรื่องของเวทีที่จะอย่างดูง่ายๆเวทีประกวดในไทยก็จะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแล้วก็
ใช่
อย่างเมืองนอกเขาจะมีงานประกวดค่อนข้างเยอะแล้วเขาก็จะสนับสนุนกันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็เป็น
สนับสนุน
เขาเรียกอะไรรูปธรรมมากมากอะไรเงี้ยครับสำหรับของเรามันก็เลยกลายเป็นว่า คนเก่งๆหรือว่า คนที่มีความสามารถเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องไป
มี ไปเมืองนอก
ช่วยงานเขาหรือว่าไปเมืองนอกอะไรเงี้ยครับ
The desert and death are the closest.
แม้ไม่เป็นที่รู้จักในบ้านเกิดมากนัก แต่ The Monk Studio กลับมีชื่อในฮอลลีวูด ทั้งการทำ Cloth Simulation ให้ภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมเวทีออสการ์ครั้งที่ 84 เรื่อง Rango รวมถึง Straight Magic ของ Lucasfilm เจ้าของภาพยนตร์ดัง Star Wars การยอมรับในระดับนานาชาติส่งให้คนรุ่นใหม่สนใจงานแอนิเมชันมากขึ้น จนมหาวิทยาลัยกว่า 20 แห่งเปิดหลักสูตรขึ้นมาโดย บุคลากรมากถึงปีละ 3,000 คน หากส่วนใหญ่แทบไม่ได้ทำงานตามที่เรียน เพราะตลาดแอนิเมชันในไทยยังเล็กเกินไป และต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างนานหลายปี ซึ่งไม่คุ้มค่ากับการลงทุน
ผมเชื่อว่าทุกสตูดิโอมีความฝันที่จะทำเป็น เรียกว่าคอนเทนต์ตัวเองทำเป็นหนังของตัวเองครับแต่ว่าการที่จะทำสร้างหนังตัวเองหรือสร้างแอนิเมชันตัวเองขึ้นมาสักเรื่องเนี่ยมันต้องใช้ทุนค่อนข้างสูงมากนะฮะ อันนี้เป็นประเด็นที่จริงๆแล้วถ้าในต่างประเทศอย่างมาเลเซียก็ดีหรืออย่างเกาหลีใต้ก็ดีเนี่ยครับทางภาครัฐเนี่ยเขาจะมีกองทุนที่จะมาช่วยสนับสนุนตรงนี้คือพูดง่ายๆว่าคุณมีไอเดียคุณมีเรื่องคุณเอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยไปคุยกับภาครัฐไปยื่นเสนอภาครัฐถ้าเกิดมันผ่านรัฐก็จะให้เงินสนับสนุนคุณให้คุณไปสร้างเป็นตัวอย่างขึ้นมานะพอคุณมีหนังตัวอย่างอยู่ในมือคุณก็เอาไปหานักลงทุนทั่วโลกสิครับ
คนที่จะเสพคอนเทนต์ของประเทศไทยเองอะครับมันน้อย คือ เรารู้จักงานของญี่ปุ่นเงี้ยไม่ว่าจะ One Piece Naruto โดเรเอมอนอะไรเงี้ยครับเรารู้จักหมดหรือว่างานทางฝั่งอเมริกาเราก็รู้จักไม่ว่าจะเป็นพวก Marvel อะไรเงี้ยครับ DC Iron Man เรารู้จักแต่ว่างานคอนเทนต์ของคนไทยเองเนี่ยครับมันมีน้อยมากที่จะทำให้คนไทยด้วยกันเองรู้จักเพราะฉะนั้น เนื่องจากซอสของแอนิเมชันอ่ะส่วนใหญ่จะมาจากการ์ตูนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะคือการต่อยอดออกมามันก็เลยก็ย่อมน้อยลงไปด้วยมันก็เลยเป็นเรื่องธรรมดา
ตอนนี้ The Monk Studio มีแผนจะสร้างคาแรคเตอร์ของตัวเองขึ้นในชื่อเอ็กกี้เพื่อตีตลาดต่างประเทศ โดยจะนำไปต่อยอดในรูปแบบภาพยนตร์แอนิเมชัน เกม และของที่ระลึก กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน